โอเคครับทุกคนครับผมขอเวลาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับคือเรามีเรื่องอยากจะสารภาพครับว่าคลิปนี้เราถ่ายว้นานและตัดไว้นานมากนี่คือหลักฐานครับเห็นไหมครับถ่ายเมื่อวันที่2ีสาเมษายนเมษายนเมษายนซึ่งมันตรงกับตอนที่หนุ่มยายเข้ามาในเกมตอนช่วงแรกๆเลยนะแล้วเราเจอไฟล์นี้ด้วยความบังเอิญตอนแรกจะมีแค่2ตานะแต่เราตัดออกไปให้เหลือแค่หนึ่งตาเพราะว่ามันนานมากแล้ว โอเคครับรานงั้นก็เอาคลิปนี้ไปดูก่อนนะครับเพราะว่าคือเราถ่ายไปแล้วแหละนี่นี่นะครับสปอยล์แล้วคือถ่ายแล้วนะแต่ว่าขออนุญาตเก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะปิดพลาดเยอะหล่านใครอยากกินขนมยาไปจ้ามากินขนมยายขนมยายกันจ้า หลานมาแล้วหลานย่งไหนกันน้าเบบ้ที่อบไปหาหลานซะแล้วโอเคคอยักษอยยโอเคโอเคมาเก็บสเต็กก่อนคือพูดไม่ชัดตอนนี้รู้สึกว่าสกิลยาโหดมากเลยเนี่ยช่แล้วหลานเดี๋ยวย่าจะไปหาคนก่อนนะเฮ้ยเจอแล้วล่ะใหญ่โอเค คือเรายังใช้นี่ไม่ได้นะก็เดี๋ยวขอญาตอย่ามาทางนี้นะอย่านะเมื่อไรนะปบว้าวเยอะเลยปูว้ายว้ายว้ายเอ้ยย้อนย้อนย้อยอนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันก็แค่ตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะคือว่าย่ามีเกาะทออ่ะแล้วคืออะไรการที่มปกดอีโมดใส่ย่าเบบนนี้ย่าเสียใจนะ รู้สึกว่าสกิลยายเนี่ยค่อนข้างจะโหดใช่ไหมนะอย่างเช่นกรณีนี้ก็คือการวางนี้อ่าโอเคลองดิช่วยดิปะ่ะโอ้ยโอ้นี่ไงอาแย่แล้วพอเงี้ยขอเอาคนนี้ก่อนนะขอญาติไปหาผู้ชายแล้วนะนะลูกโอ้ยแย่ละโอ้โหกดมาผิดย้อนไปไหนนะ่ะขอญาติเอาคนนี้ก่อนนะซึ่งคนนี้เขาขึ้นไปชั้นสองแล้ว อ่าฮะอุย้ยหลานทำอะไรตรงนั้นอ่ะหลานรีบ,รบๆกลับมานะเยแล้วหลานลงไปแล้วโอ้ยลงไม่ได้ด้วยอย่างงี้ต้องลงงี้แทนโอเคซึ่งมีคนอยู่แถวๆนี้ด้วยแหละล็อกเครื่องก่อนนะล็อกเครื่องไม่ให้ใช้ฮ่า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 ไม่ให้ปัน่นไม่ให้ปัน่นไม่ให้ปั่นแล้วก็โดนพับไม้ใส่หน้าตะละเบียบอ่าแยะแล้วเฮ้ยสเสียใจนะมันก็เลว่าคนปัญญาอ่อนนะจะทำงี้นะ อุ้ยได้สกิลนี้มาแล้วตีระยะไกลละวตูฮ่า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 เฮ้อแย่แล้วหลานไปไกลแล้วตีได้ไกลมากขึ้นใช่ไหมตัวนี้โอ้ยตีไม่ได้ไกลเลยเนี่ยเอาไปเล่นหลานดีไงนี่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 ญาเสียใจนะญาเสียใจมากเลยนะย่างเงี้ยเฮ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 ้ยผู้ชายทำย่างี้ผู้ชายผู้ชายปูดติดเลยไหมล่ะ หลานไปไกลแล้วที่จะสู้กับย่างั้นเหรอย่าก็ทำได้เหมือนกันนีเหเป็นไงย่าก็ไปไกลได้เหมือนกันเลยยะไม่เดินทางนี้ไม่ให้เดินโอ๊ยว้ายแย่เราแย่เราแย่เราแย่แล้ว,ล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 วมันเสี่ยวเกินไปโอ้ยแย่แล้วจะหนีทำไงดีก็ต้องทำายีสิครับโอ้ยแย่แล้ว น่าจะไม่ได้แหละโอเคไปอย่างี้ฆ่าแบบเลอะเชิดเชิดไปเลยอ่ะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราเลยเนาะอไปย่าไปกันเฮ้ยอย่าไปปู๊ไม่ให้ไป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 นี่พังไปเลยเนาะอีกกล่องหน้ามาช่วยละสามสองถือพวกบาบอ้ายทำไมหลานถกูยากเงี้ย ดีไหนดูดเลยดูดซับเลยไม่ให้ไปด้วยไม่ให้ไปไม่ไปไม่ให้ไป <c oughs> มันแย่ละ <c oughs> เอ้ยลองลองเล่นดูเล่นดูอย่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้เลยรู้สึกอ,อันตรายแล้วอ่ะโ <c oughs> อ้ยหมุนหมุนหุนหุนหุนโอ้ยโอเค ก็ล้มอยู่ดีอะ่ะเออพอเหอะไม่ได้เราก็ได้ตีเนี้ยตีนี้คือตีแหละจับข้าวบัยไปลุกแล้วก็ปบกอ้มทีปักไปเลยหนึ่งทีฮึบฮึบ แมนไปเฮ้ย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 เอาไปไหนนั่นอะไม่ไปไหนไม่ไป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 ไม่ให้ไปไม่ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ไปไม่ไปไไปป๊าโอ้ยดูดูโอ้ย บ้าไม่เดี่ยกูจับบอนเลยฮ่าย่าแล้วกมปิงโอ๊ยแคมปิงอ่ะไปแล้ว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 ฮึบฮึฮไม่ไปดักดักบาบ้า ปาปางา <usion>